ก็สวัสดีนะครับ สากลเอสสุดใจครับ วันนี้ผมมาที่ เพจ เอส สุดใจบล็อกเชนนะครับ จริงๆผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนให้ผมสักทีนะ ก็ก็คงต้องใช้ชื่อแบบนี้ไปยาวๆกันไปนะครับบล็อกเชนมันใหญ่เกินสำหรับผมนะครับ จริงๆมันไม่ได้ผมเองไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นเนาะ ตั้งไปเพราะความห้าว ครับ ก็ เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็นชื่อว่า เอสสุดใจ Earn Money นะครับ ก็เป็นการเหมือน หารายได้เสริมนะครับ จากเจ้าตัวนี้แหละ จากบล็อกเชนเนี่ย จากโลกบล็อกเชนเนี่ยนะครับ ก็ หารายได้ยังไง หารายได้จากเหรียญ crypto เคอเรนซีที่เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของบล็อกเชนนั่นเองนะครับ ก็ หลากหลายเหรียญแหละนะครับ ก็ ตอนนี้ครับผมเองก็ เริ่มตั้งแต่เก็บฟรีนะครับ เล่าเท้าความอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งแต่เก็บฟรี จนมาถึงเขียนบทความโพสต์บทความนะครับ เขียนบทเขียนโพสต์ โพสต์เรื่องราวแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่ไม่ใช้คำว่าเขียนบทความนะครับ เพราะว่าอย่างที่ ว่าแหละมันเหมือนจะวิชาการมากเกินไปนะครับ เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้ วิชาการอะไรนัก นะครับ ออกไปทางไร้สาระ แต่ก็มีนะครับ สาระก็มีนะครับ ก็ พยายามที่จะสร้างเนื้อหาสร้าง อะไรล่ะ พยายามที่จะแนะนำแล้วกันเนาะ พยายามที่แนะนำให้ คนไทยนะครับ มาหารายได้เสริมนะครับ ด้วยการ รับรางวัลจากการโพสต์นี่แหละนะครับ จะด้วยเหรียญ crypto แล้วก็เอาเหรียญ crypto เนี่ยมาแลกเป็น เงินบาทอีกทีนะครับ ก็วันนี้ผมมี แพลตฟอร์มนะครับ ของ Steem นะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ จากพี่ๆชุมชนใน Steemit นะครับ ก็ ผมก็โพสต์ โพสต์โพสต์ไปนะครับ โพสต์บ้างไลฟ์สดบ้างไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ ก็สามารถเข้ามาติดตาม มาให้กำลังใจมาชมมาติชมกันได้นะครับ ที่เพจนะครับ หรือมีอะไร ชี้แนะก็มาบอกกันได้ที่นี่นะครับ ก็วันนี้ผมเองจะเอา เทคนิคนะครับของทางพี่ชาตินะครับ ขออนุญาตพี่ชาตินะครับ อ พอดีว่าตอนนี้ทางชุมชนไทย ที่อยู่ฝั่ง Steemit นะครับ ตอนนี้ คนไทยหลายๆท่านย้ายไป ที่อื่นแล้วก็ เลิกเขียนเลิกอะไรไปก็ระดับหนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้มันก็เลยเงียบๆแล้วตอนนี้พอดีว่าคุณแต้วใช่ไหม คุณแต้วกับพี่ชาตินะครับกำลังที่จะสร้างชุมชนไทยเราใน Steemit ให้แข็งแกร่งนะครับโดยการ ติดต่อประสานงานกับทาง Steem เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะต้องขออภัยนะ Steem เซียใช่ไหม นะครับ เอส อี เอ นะครับก็คือหมายถึง Steem เอเชียใต้นะครับประมาณนั้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดย ชุมชนอย่างที่ผมเคยเล่าไปเมื่อตอนที่ผมทำคลิป Where in ไปนะครับว่าประเทศอินโดเขาเป็นประเทศที่ เรื่องเหรียญ crypto เคอเรนซีนี่ เขาค่อนข้างที่จะรู้กันเยอะนะครับแล้วก็เข้าเข้าใจกันดีนะครับเวลาเขาสร้างชุมชนอะไรสักอย่างนี่โอ้โห ผมทึ่งเขาจริงๆนะครับเวลาเขาสร้างสร้างชุมชนสร้างเครือข่ายของเขาเนี่ยสร้างได้เร็วมากแล้วสร้างได้ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีเพื่อนแบบเข้าร่วมกันอย่างรวดเร็ว จริงๆนะครับตามที่สังเกตดูหลายๆชุมชนที่ตัวผมเองผมผมก็เคยปั้นนะครับเคยปั้นชุมชนด้วยตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ก็ไปไม่รอดนะครับ แล้วก็ตายไปพร้อมกับเหรียญนะครับชื่อเหรียญว่าวิคูนะครับ ก็ ก็เนี่ยสุดท้ายก็แต่ผมผมก็ไม่ได้ทิ้งอันใดอันหนึ่งนะครับทาง Steam เองผมก็ทำทาง hive เองผมก็ทำนะครับทำทุกที่นะครับที่มันสามารถ มีรายได้เสริมนะครับเข้ามานะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้เยอะแต่ผมก็อ่ะ มันเป็นงานที่ถนัดอะแล้วเป็นงานที่มัน มันไม่ต้องออกไปขายของหรือไปทำอะไรนะครับแค่เรามาโม้โม้โม้นะครับใส่ คอมใส่โซก โซกโลกโซเชียลให้เขาได้ดูได้อ่านได้ ได้มาดูรูปภาพเราก็ได้นะครับหรือไม่ก็มาอ่านนะใครที่อ่านก็ชอบอ่านก็มาอ่านใครที่ชอบดูรูปภาพผ่านๆก็ดูนะครับก็ อ่ะออกทะเลคุยไปเยอะนะครับทำไปเยอะ อืมมีปัญหาทำคลิปแล้วพูดแพร่มไปเยอะนะครับแล้วมันไม่ได้ไม่ค่อยมีสาระ บางคนมี มีผู้ชมนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับมา มาให้กำลังใจว่า ดูคลิปมาตั้งนานนะครับ ได้สาระอยู่แค่แบบ เสี้ยวเดียวแป๊บเดียวเองจริงๆนะครับเขาแจ้งเขาบอกเขาบอกนาทีนาทีที่มีสาระเลยนะครับมาให้ผมเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ก็ นี่เป็นสไตล์ผมแบบนี้จริงๆนะครับ ก็นี่แหละ โม้ไปเรื่อยนะ โอเค มาที่เรื่องการโปรโมทนะครับ ก็พี่ชาติเขาทำการแนะนำในการใช้งานนะครับ ในการในการถ้าเราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเออ มันจะมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเราได้บ้างนะครับ เอ่อก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยเมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนนะครับ อยู่ทั้งวันนะครับ เป็นวันหยุดก็คิดอะไรไม่ออกนะครับ อยู่ดีอ่ะสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วอ่ะเพิ่งมานั่งคิดออกว่าเออน่าจะทำแนะนำ เทคนิคการ แนะนำตัวกับชุมชนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังโอกาสหน้านะ วันนี้ผมเห็นของพี่ชาติเขาแจ่มกว่าดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเอาของพี่ชาติมาเล่าดีกว่า ของผมเนี่ยมันของตายเล่าเมื่อไหร่ก็ได้นะ เดี๋ยวมาเล่าของพี่ชาติก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเก่า นะ ก็ ไหนว่า เอ่อของพี่ชาติเนี่ยเหมือนจะประมาณว่า แนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือ หายากนะครับ นี่นี่นะครับ อันนี้ก็คุณแต้ว นะครับ แนะนำ ความคืบหน้าของชุมชนไทยเรานะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ก็ได้มาหลายเหรียญเลยนะครับ ตอนนี้ Steem อาจจะลงเยอะนะครับ แต่เราอย่าไปท้อนะครับ อย่าไปมองตรงนั้นให้มันมากนะครับ เราถือว่าเราเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ต้องดีดกลับกลับขึ้นมา ก็เหมือนผมเองนะครับ เล่าอีกแล้วอ่ะ ผมต้องเล่าก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องสร้างแรงจูงใจนะ เมื่อก่อนเองผมเนี่ยเคยเข้ามาตั้งแต่ปี หนึ่งแปด นะครับ สมัครมาที่นี่นะครับ เข้าหลงมาที่ Steemit อย่างนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งแปด จังหวะที่เหรียญกำลังขึ้นสูงๆเลยครับ แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ลง แต่ผมก็ไม่เลิกนะครับ ผมก็ไม่เลิก ผมก็ยังโพสต์อยู่ แล้วก็เก็บสะสมของผมมาเรื่อยนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ได้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้เยอะเหมือนพวกเขานะครับ เนี่ยที่ได้ สี่สิบหก อะไรเนี่ย สามสิบเก้า อะไรเงี้ย เป็นร้อย เป็นสิบ อะไรเงี้ย ผมเก็บเล็กผสมน้อยผมมาเรื่อยๆนะ ก็ตนจนเมื่อตอนปลายปีแล้วเมื่อตอนสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ เหรียญมันพุ่งสูงนะครับ ก็ คิดดูนะครับ มูลค่าบัญชีผมก็แสนห้านะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะ นะครับ ถ้าผมขายนะ ถ้าผมขายหมายถึงเอาเหรียญพวกนี้มาเทขายตอนนั้นนะครับ ผมมี เงินเก็บอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มัน น่าขนลุกเนี่ยนะครับ แล้วจังหวะวันช่วงนั้นเองผมก็มีการทดลองเข้ามาเทรดเหรียญด้วยนะ นะครับ มีมาเทรดเหรียญด้วยเหมือนกันนะครับ ผมเข้าไปเทรด ทุนอยู่ประมาณสองสามหมื่นนะครับก็ อ่ะกำไรก็นั่นแหละครับ เกินเท่าตัวเกินไปเยอะเลยนะครับเป็นแสนหลักแสนแสนกว่าไปนู่นเลยผมตกใจมากครับผมต้องรีบโทรหาเพื่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงเหรอผมฝันไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมตื่นเต้นผมขนลุกมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเนื่องจากความโลภของเรา เอ่อเราก็ยังอยากให้มันขึ้นต่อไปจนตอนนี้มันลงมาเยอะเลยนะครับ อีกตลาดนึงนะครับบิต Bitkub Bitkub อ่ะ Bitkub ผม ผมตอนแรกผมโปะเข้าไป เอาตกลงจะเป็นอะไรวะเนี่ย ตกลงผมจะสอนหรือผมจะมาเล่าเนี่ย เออ ผมจะไม่แนะนำหรือผมจะมาเล่าเนี่ย ตอนตอน Bitkub เอาสักหน่อยนึงตอน Bitkub นะครับผมก็ ก็ฝากเข้าไปเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะครับแต่ผมก็ถอนออกมานะครับเพราะว่าตอนแรกเทรดไปเทรดมาโอ้เหมือนโดนค่าธรรมเนียมกินหมดนะครับแล้วอยู่ดีๆผมก็ถอนถอนถอนออกไปผมก็ค้างไว้เหลือไว้ให้เล่นเล่นสักสามพันนะครับ เออผมก็ปั้นไปปั้นมานะครับมันก็ขึ้นมาหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นสองเออจากสามพันขึ้นไปหมื่นกว่าแต่ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับเหลือหกพันก็ อ่ะไม่เป็นไรก็ ไม่ว่ากันก็ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะลงต่อไปอีกไหมครับก็ต้องดูกันไป โอเคเอาจริงเอาจริง กลับมาที่ของพี่ชาติต่อพี่ชาติอยู่ไหนเนาะวนหาดึงไปดึงมาหาพี่ชาติไม่เจอเอางี้นะครับไปที่โพสต์ของเรานะครับผมก็จะมีแท็กไทยไว้อยู่แล้วนะครับอันเนี้ย เนี่ยลักษณะคล้ายๆกับคล้ายๆเอาคล้ายๆกันแล้วกันนะคล้ายๆกับเป็นการโพสต์บทความ นะครับก็คือมันก็จะยาวๆหน่อยนะครับ ไอเราก็สาระไม่มีนะครับมีแต่น้ำมาเยอะยาวกว่านี้ก็ได้นะแต่อยาก จะให้มีสาระแบบไม่อยากให้คนเบื่อก็อย่างว่าเอาสั้นๆเข้าใจ ได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็ ไม่ใช่ไม่ใช่บะกลอีกแหละ ไม่ใช่ตะโกนอีกแหละอ้าวนี่นะครับผมก็มาที่แท็กไทยนะครับมันก็จะขึ้นมาสำหรับแท็กที่เราพวกเราใช้ ภาษาไทยในการโพสต์นะครับนี่ก็จะมีเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณครูนะครับ ไม่รู้ว่าคุณเต้าเนี่ยเขาเป็นคุณครูด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคุณครูนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนที่เป็นคุณครูเข้ามาใหม่ๆนะครับอ่ะนี่นะครับที่ผมต้องการ อันนี้โหวตโหวตโหวตก่อนเนี่ยอันนี้คือเป็นการกดให้กำลังใจแล้วก็เป็นเหมือนการให้ รางวัลนะครับสำหรับการเขียนบทความนะครับอันที่จริงเราก็ควรที่จะต้องเข้าไป อ่านสักหน่อยนะครับ อ่านอย่างที่หลายๆคนเขาก็จะมีความรู้ดีๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หรือไม่ก็เรื่องเล่าเรื่องราวในชีวิตแต่ละวี่แต่ละวันของเขานะครับ เอามาเล่า ก็อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตก็ได้นะครับอ่ะมาไปที่นี่เลยครับ ไปที่พี่ชาติแล้วกันนะครับ พี่ชาติก็บอกว่า สาม เรื่องที่คนไทยใน Steem ต้องรู้ เมื่อรู้แล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะครับ ผมผมผมเองผมก็ เปิดอ่านผ่านไปคร่าวๆนะครับ ผมก็ยังไม่ได้อ่านจริงๆจังๆนะ จริงผมไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาก่อนเลยนะ จริงผมก็นี่แหละมาอ่านพร้อมกันทุกคนเลยนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกัน ผมเองก็สายเรียนรู้เรียนรู้ด้วยด้วยตัวเองมาตลอดนะครับ ก็บางทีพี่ชาติก็ มีมาให้ความรู้เรื่อยๆของแกนะครับ ผมก็ชอบติดตามพี่ชาติอยู่ตลอดนะครับ พี่ชาติก็จะให้ความรู้ดีๆ คอยสอนเรื่อยๆนะครับ ก็ แนะนำตัวนะครับเรื่องราววันนี้นะครับ มาแนะนำ เพราะว่าใน Steemit เนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็อย่างที่ ทราบกันว่า มันเป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะใช้ภาษาอังกฤษกันเป็นส่วนใหญ่ เป็นสากลเลยนะครับ ก็คือใช้ภาษาอังกฤษกันทั่วโลก ก็แล้วแต่แต่ละชุมชนบางทีมันก็น้อยนะครับ ที่จะใช้เป็นภาษาของแต่ละชุมชน อย่างเช่นของเราเองนะครับ เเราก็ใช้ภาษาไทย นะครับ ก็ส่วนน้อยนะครับ มันก็แล้วก็คนอื่นๆที่เขามีพลังเยอะๆเขาก็บางทีมันไม่เข้าใจภาษาของเราเราอาจจะได้โหวตน้อยนะครับ อาจจะได้เพราะมาจากรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เนื้อเรื่องที่เขา ได้อ่านนะครับ เพราะว่าบางทีเอา Google มาแปลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเข้าใจยากกันอยู่นะครับ ถ้าใช้แบบ คำศัพท์ที่เป็นแบบบ้านๆแบบผมเนี่ยนะครับ เวลาโพสต์ผมก็จะชอบใช้ไมค์นะครับในการ ใช้เสียงพิมพ์นะครับ มันก็จะ บางคำอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องบางคำก็ แล้วก็พูดเป็นศัพท์บ้านๆอะไรเงี้ยมันก็จะแปลแล้วก็มันก็อะไรก็ไม่รู้เลยนะครับ ซึ่งเวลาพูดปกติมันก็จะเข้าใจยากอยู่แล้วนะยิ่งพอมาใช้วิธีการพิมพ์ด้วยเสียงแล้วก็หนักเข้าไปอีกนะ พี่ชายเขาก็มีเทคนิคนะครับเกี่ยวกับปัญหาของภาษาอังกฤษนั่นแหละครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมเชิญเพื่อนส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทยเนี่ยมันก็จะติดปัญหาตรงนี้แหละนะครับในการเรื่องของภาษาอังกฤษที่มันเออ อ่ะ อย่างระดับคุณครูอย่างคุณครูทั้งหลายเนี่ยเขาก็เข้าใจเนาะเขาก็ ขอโทษครับ เขาร่ำเรียนมาเนาะเขาเรียนภาษาอังกฤษมาเนี่ยเขาก็พอรู้พอจะแปลได้แต่อย่างเราเรานะครับโอ้โห เอาไก่แรกออกมาอย่างเงี้ยบางทีเมื่อภาษาอังกฤษนี่ก็เป็นเป็นเรื่องยากกับเรานะครับ ก็พี่ชาเขาก็มีเทคนิคมาแนะนำให้นะครับว่าเออ เดี๋ยวนะแนะนำว่ายังไงวะ เปิดโอกาสให้เราเปิดศึกษานะครับเข้ามาศึกษาดังนั้นเรื่องนี้จริงค่อนข้างที่สำคัญกับคนใหม่ๆนะครับที่ชอบคิดว่าตัวเองไม่เก่งเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ ใช่ใช่จริงด้วยพี่ชาตินะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วแนะนำไปก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เก่งคงไม่ก่อนไม่เอ้ยไม่เก่งคงไม่เก่งคอมเออ ครับก็ทำไม่เป็นนะครับ อ่า ก็จะฝึกยากอยู่นะยากจริงแหละผมก็ยากนะครับเพราะผมเองผมก็พยายามแนะนำพี่สาวผมแนะนำใครญาติญาติผมนะครับที่ใกล้ตัวนะครับผมมันก็ติดปัญหาเรื่องพวกนี้แหละนะครับที่เขา ใช้ เครื่องมือไม่ค่อยเป็นนะครับใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นแค่เล่นเฟซก็เล่นยากอยู่แต่เขาก็เล่นได้นะเออใช่ถ้าเล่นเฟซเล่นได้เล่น Steem ก็ง่ายนะไม่ได้ยากนะครับคล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่า Steemit เนี่ยมันก็จะยาวหน่อยนะครับใช้โพสต์ยาวหน่อยมันก็จะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่มันสั้น ก็สามารถเข้าไปติดตามผมได้นะครับผมก็แนะนำอยู่นะครับ วิธีนะครับในการแปลภาษาต่างๆให้เราสามารถ เข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนะครับก็ พี่ชายเขาแนะนำอยู่สาม อย่างด้วยกันก็คือหนึ่งนะครับสร้างแอป Steem ไว้บนจอมือถือเลยนะครับ แล้วก็สองนะครับตั้งค่าการแปลภาษาทางหน้าเว็บให้เราได้อ่านภาษาอื่นที่เป็นภาษาไทยได้นะครับก็สาม เข้าถึงผู้ใช้งานที่เป็นคนไทยทั้งหมดที่ใช้ Steemit อ่ะมาดูกันนะครับการสร้างแอป Steem ไว้บนจอมือถือเนี่ยทำยังไงนะครับก็ มันสามารถดาวน์โหลดนะครับแอปมีเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีเยอะมากเลยนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นชุมชนที่แข็งไอ้มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันแข็งแรงมากๆเลย Steem นะครับมันมีนักคิดค้นนักพัฒนาทั้งหลายเลยเออมากมายนะแข่งกันทำ ดีแอปนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่าหรือไม่ก็ เข้างานเข้าใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ เออเนี่ยโดยเฉพาะที่ผมใช้ก็คือใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะ Google Chrome อ่าแล้วก็ใช้เครื่องมือแปลภาษาของ Google Chrome นะครับง่ายๆมากเลยเข้าไปที่หน้าเบราว์เซอร์เสร็จคลิกขวาเอ่อเลือกแปลภาษาไทยเลยนี่นี่นะครับนี่แปลภาษาไทยจวดแค่นี้มันก็ขึ้นมาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มานั่งทำความเข้าใจกับมันสักนิดนึง ก็พอเข้าไปเสร็จนะครับก็อย่างที่ว่าเราก็ใช้บัญชีเรานะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ คลิกตามนี้เลยก็ได้ตามพี่ชาติเลยนะครับ steemit dot com แล้วก็ slash ใช่ไหม อ่าแล้วก็ตามด้วย at sign แล้วก็ตามด้วยชื่อบัญชีของเรานะครับแค่นี้เข้าไปในโทรศัพท์นะครับปั๊บมันก็จะขึ้นมาให้ที่เป็นหน้าตาแบบพี่ชาติอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่จุดสามจุดนะครับ ใช่ไหมจุดสามจุดขวามือนี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับนี่ แล้วก็เพิ่มไปที่หน้าจอหลักทีนี้มันก็จะโชว์ เว็บเบราว์เซอร์ตัวที่เรา เข้าที่ Steemit เนี่ยมันก็จะไปโชว์ค้างไว้นะครับ เราคลิกปุ๊บมันก็เข้ามาหน้าเราเลยนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ อ่ามันก็จะให้ตั้งชื่อด้วยนะครับ พอคลิกเข้าไปที่สาม สามเหลี่ยมเสร็จมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วก็เพิ่มลงไปที่หน้าจอหลักนะครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อว่าเออไอตัวแอปที่เราจะทำคีย์ลัดเนี่ยทำลิงก์ลัดเนี่ยมันชื่ออะไรนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ อ่า ปั๊บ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 จากนั้นก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ทำไงต่ออ่ะอ่ะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คลิกขวานะครับ ตรงนี้นี่จะไปยังไง เนื้อหาสังคมส่วนใหญ่ที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอื่นหรือภาษาอื่นๆนะครับ หรือเราก็ มาที่ Steemseer มันก็จะเป็นภาษาอินโดนะครับคนไทยใช้ได้ดังนั้นเราก็ต้องหา มีส่วนร่วมและปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนต่างชาติจำเป็นต้องจะรู้ภาษาของเขานะครับ ปัญหานี้จะหมดไปด้วยการใช้ Google Translate นะครับ โดยวิธีนะครับไปที่จุดจุดขวามือนะครับอ๋อก็สามจุดเหมือนเดิมนะบางทีผมก็ลืมนะบางทีผมใช้ประจำอยู่แหละแต่ผมก็ลืมนะครับ มันก็ต้องค่อยๆทำตามทีละขั้นตอนเออมันก็จะทวน มาเล่าได้ แต่บางบางทีเราทำประจำจนคุ้นชินบางทีเราก็นึกไม่ออกนะบางทีต้องมาต้องต้องมา ต่อต้องมานั่งไล่ทำทีละขั้นตอนถึงจะ เออจะได้นะก็นี่นะครับคลิกขวาเสร็จนี่เลยเลือกแปลภาษาไทยปุ๊บปั๊บมีมาแล้วนะครับหน้าก็จะขึ้นมาเลยภาษาไทย โอเคนี้เองนะครับ หรือถ้าหน้านั้นมันไม่ขึ้นภาษา อ่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะขึ้นเป็นมันก็ไม่แปลให้เนาะนี่มันก็จะมีวิธีอีกเหมือนกันนะครับ อ่ามันก็เข้าไปคลิกที่ว่าหน้านี้มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกภาษานะครับว่าอันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาอินโดนะเออคลิกเลือกปั๊บแล้วก็ทำการแปลใหม่อีกครั้งมันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เราเองนะครับ อ่าโอเคครับหรือจะ หาเฉพาะเพื่อนที่เป็นคนไทยเลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ก็ทำชื่อลิงก์แบบนี้เลยนะครับ Copy ไปไปเลยก็ได้นะครับ Copy แล้วก็ กดกดค้างไว้นะครับแล้วคัดลอกแล้วก็ไปวางไว้ในแท็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็ไปวางฟับนะครับแล้วก็ค้นหาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับที่เป็นแท็กไทยครับแล้วก็กดเลือกนะครับว่าจะเราจะเอาแบบ บทความที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่หรือจะเป็นบทความที่กำลัง ไอมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับนี่นะครับ อ่านี้กำลังร้อนแรงอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้มาใหม่นะครับก็โดยเบิกกลเองนั่นแหละ ครับ ขยันครับช่วงนี้ขยันโพสต์บ่อยมากเลย นะ นอนก็ดึกเมียบ่นทุกวัน นอนดึกอายุอานามก็เยอะแล้วแหม อ่ะอ่ะอ่ะไปไหนต่ออ่ะเฮ้ยไม่ใช่สิ อ่านี่นะครับ อันนี้ของพี่ชาติกลับมาที่พี่ชาตินะครับ เอาจบแล้วพี่ชาติ อ่ะก็นี่แหละประมาณนี้ ครับ โอเคนะครับนี่เมียเรียกอีกแล้ว อาบน้ำ อยู่ชั้นสามอากาศร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย นะก็ ง่ายๆประมาณนี้นะครับถ้าฟังผมแล้วงงวกไปวนมาก็มาดูที่โพสต์ของพี่ชาติได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์อันนี้ของพี่ชาติไปวางไว้ใต้คลิปผมนะครับ ไปลงที่ไหนด้วยดีกว่า ไม่ว่าทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจแล้วกันโอเคยาวเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะ อัปโหลดขึ้นยากโอเคเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาโม้ต่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไลค์กดติดตามให้ด้วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
แล้วประกอบของขอบคุณบัตรคีครับ
ว้า